ค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ที่น่ารักทุกคนเลยนะคะ วันนี้เรามาเจอกันในรายวิชาภาษาไทยของครูปุ๊กนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ครูจะพานักเรียนมาทบทวนในเรื่องของมาตราตัวสะกดที่เราได้เรียนรู้กันไปนะคะ แต่ก่อนอื่นนะคะ ตอนนี้ให้นักเรียนเตรียมดินสอขึ้นมานะคะ แล้วก็ไปนำแบบฝึกภาษาไทยของเรามาเตรียมพร้อมในการเรียนได้เลยนะคะ ค่ะวันนี้อย่างที่ครูบอกนะคะ ครูจะพานักเรียนมาทบทวนนะคะ ในเรื่องของมาตราตัวสะกดของเรานะคะ ค่ะมาตราตัวสะกดที่เราได้เรียนรู้ไปนะคะ ก็คือจะมีแม่กงใช่ไหมคะ ก็คืององูนะคะ แล้วก็แม่กลมที่เป็นมอม้านะคะ แล้วก็แม่เกยที่เป็นยอยักษ์ แล้วก็แม่เกิลที่เป็นวอแหวนนั่นเองนะคะ ซึ่งทั้ง4มาตรานี้นะคะ จะเป็นมาตราตัวสะกดที่ตรงตามมาตรานะคะ หรือว่ามีตัวสะกดเพียงตัวเดียวเท่านั้นนะคะ มีตัวสะกดเพียงตัวเดียวยังไงก็คือ เป็นมาตราแม่กงก็จะมีแม่กงตัวเดียวเท่านั้นที่สามารถเป็นตัวสะกดได้นะคะ เป็นแม่กลมก็จะมีแค่มอม้าตัวเดียวเท่านั้นที่เป็นตัวสะกดนะคะ แล้วก็แม่เกยก็จะมีแค่ยอยักษ์นะคะ แม่เกิลก็จะมีแค่วอแหวนนั่นเองนะคะ จะไม่มีตัวอื่นมาเป็นตัวสะกดเพิ่มเติม หรือไม่มีพยัญชนะอื่นที่สามารถอ่านออกเสียงเป็นเสียงงองู เสียงมอม้ายอยักษ์และวอแหวนได้นั่นเองค่ะ ค่ะอันดับแรกนะคะ ครูจะมาทบทวนนะคะ ในเรื่องของมาตราแม่กงก่อนนะคะ อย่างที่ครูบอกนะคะ มาตราตัวสะกดที่มันมี มาตราที่ตรงตามมาตรามันอยู่แล้ว หรือว่ามีตัวสะกดเพียงตัวเดียว มันง่ายนะคะ ก็คือแม่กงก็คือมีแค่งองูเท่านั้น แค่เรารู้ว่าเป็นแม่กง เห็นงองูก็คือแม่กงเลยนะคะ ไม่ได้คิดอะไรเยอะเนาะ ไม่เหมือนกับมาตราตัวสะกดที่ไม่ตรงตามมาตรานะคะ ซึ่งเดี๋ยวครูจะสอนให้นักเรียนต่อจาก มาตราทั้ง4มาตรานี้นั่นเองนะคะ แต่วันนี้เราจะมาพูดเรื่องของมาตราตัวสะกดที่ตรงตามมาตรากันก่อนนะคะ ค่ะตัวอย่างของมาตราแม่กงนะคะ ก็เช่นนะคะ กางเกงนะคะ โกงกางนะคะ หรือว่ากางมุ้งนะคะ โกงกางก็คือเป็นต้นไม้โกงกางนะคะ นักเรียนเคยเห็นบ้างไหมคะ ต้นใหญ่ๆที่จะมีรากเยอะๆนะคะ เห็นรากชัดๆเนาะ เป็นต้นโกงกางนะคะ ต่อไปกางเกงนะคะ สังเกตก็จะมีงองูตรงนี้นะคะ นี่งองูตัวหนังสือสีแดงนะคะ โกงกางก็จะมีงองูสีแดงเหมือนกันนะคะ กางมุ้งอันนี้ครูไม่ได้ทำสีแดงให้เนาะ ก็คืององูเหมือนกันทั้ง2ตัวสองพยางค์เลยนะคะ ต่อไปในเรื่องของมาตราแม่กลมนะคะ ก็อย่างที่ครูบอกเนาะมาตราตัวสะกดตรงตามมาตรานะคะ เมื่อเป็นแม่กลมตัวสะกดก็ต้องเป็นมอม้าเท่านั้นนะคะ ตัวมอม้าตัวเดียวเนาะซึ่งตัวอย่างคำนะคะก็ได้แก่นะคะ ยกตัวอย่างก็คือคำว่ากลมกล่อมนะคะ ชมรมแล้วก็คำรามนะคะ กลมกล่อมก็จะมีมอม้าเนาะ แล้วก็ชมรมก็จะมีมอมาทั้งสองตัวเหมือนกันนะคะ แต่คำว่าคำรามคำว่าคำรามรามนี่จะเป็นแม่กลมนะคะ แต่ว่าคำว่าคำคำนี้นะคะ เป็นคำที่อยู่ในมาตราอะไรคะนักเรียนจำได้ไหม ก็คือมาตราแม่กอกานั่นเองนะคะ ก็คือคำที่ไม่มีตัวสะกดนะคะ จะอยู่ในมาตราแม่กอกา คือคำว่าคำนั่นเองนะคะ ก็คือเราสามารถใช้มาตราแม่กอกานะคะ ไปรวมกับคำอื่นได้นะคะ เพื่อให้เกิดคำที่มีความหมายนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะในเรื่องของมาตราแม่เกยของเรานะคะ ก็คือคำที่มีตัวยอยักษ์เป็นตัวสะกดนั่นเองนะคะ เห็นไหมคะว่าง่ายมากสำหรับมาตราตัวสะกดที่ตรงตามมาตรานะคะ เราเห็นคำนี้เราก็รู้เลยว่าเป็นตัวยอยักษ์นะคะ ค่ะ ตัวอย่างของมาตราแม่เกย เช่นคำว่าคายกล้วยนะคะ หอยลายนะคะสร้อยคอสร้อยหายเนาะแต่ถ้าเป็นคำว่าสร้อยคอคอคำนี้จะเป็นมาตราแม่กอกาเนาะ ก็จะเป็นแม่กอกานะคะ เพราะว่าไม่มีตัวสะกดนั่นเองนะคะ แต่พอเป็นสร้อยหายก็คือสร้อยที่มันหายไปเราตามหาไม่เจอนั่นเองนะคะ ก็คือจะเป็นยอยักษ์ อันนี้จะเป็นแม่เกยทั้งสองเลยนะคะ หอยลายก็คือเป็นหอยลายปกติที่เราเอาไปผัดทำอาหารนะคะคายกล้วยก็อย่างเช่นเราเห็นเด็กน้อยทารกกินกล้วยอยู่แล้วก็คายออกมานะคะ ความหมายของมันเนาะ ต่อไปมาตราแม่เกิลนะคะ แม่เกิลก็คือตัวที่มีวอแหวนเป็นตัวสะกดนั่นเองนะคะ ตัวเดียวเลยนะคะ ถ้านักเรียนเห็นพยัญชนะตัวอื่นนะคะ ก็คือ ไม่ใช่แม่เกิลนะคะ แม่เกิลจะมีแค่วอแหวนเท่านั้นเนาะ ตัวอย่างคำก็เช่น นิ้วยาวนะคะวอแหวนนะคะดูจากตัวหนังสือสีแดงเนาะข้าวเหนียวนะคะโอ้ยข้าวเขียวนะคะ ข้าวเขียว หรือว่าจะใช้คำว่าข้าวเหนียวก็ได้เนาะ ข้าวเหนียวก็เป็นมาตราแม่เกิลเหมือนกันนะคะ เจียวไข่นะคะ แต่คำว่าไข่นี่จะเป็นแม่กอกาเนาะ เพราะว่าไม่มีตัวสะกดนั่นเองนะคะ ค่ะเมื่อเราเรียนรู้เสร็จแล้วนะคะ เรื่องของการทบทวนเนาะก่อนอื่นครูจะบอกก่อนว่า การทบทวนของเรานะคะ ก็คือทบทวนในเรื่องของมาตราตัวสะกดที่สะกดตรงตามมาตราเลยทั้ง4แม่นะคะ อย่างที่ครูเคยบอกไปตอนที่เราเรียน ที่โรงเรียนเนาะก็คือถ้าเกิดมาตราเราเนี่ยจะมีทั้งหมด3รูปแบบด้วยกันอย่างที่ครูบอกนะคะ มาตราตัวสะกดเนาะ1ก็คือเป็นมาตราที่ไม่มีตัวสะกดเลยนั่นก็คือแม่กอกานั่นเองใช่ไหมคะต่อไป2ก็คือมีตัวสะกดแต่ว่ามันตรงตามมาตรานั่นเองนะคะ และแบบที่3นะคะมาตราตัวสะกดของเราที่มีก็คือ เป็นมาตราที่มีตัวสะกดมากกว่า1ตัวนั่นเองนะคะ ก็คือสรุปแล้วนะคะ มาตราตัวสะกดของเราจะมีทั้งหมด 3 รูปแบบนะคะ อันนี้คือครูสรุปให้เนาะแต่ว่าเราก็ไม่ได้แบ่งแยกว่าจะเป็น 3 รูปแบบเนาะแต่ว่า ครูสรุปเพื่อให้เกิดความเข้าใจนั่นเองนะคะ ก็คือมาตราตัวสะกดเนี่ยถ้าเกิดนักเรียนจะจำแบบง่ายๆนะคะ ก็คือ1นะคะ เป็นแบบที่ไม่มีตัวสะกดเลยก็คือเป็นแม่กอกานะคะ แบบที่1เนาะต่อไปแบบที่2ก็คือ มีตัวสะกดนะคะ แล้วก็ตรงตามมาตรานั่นเองนะคะ แล้วก็แบบที่3นะคะก็คือ มีตัวสะกดที่ตรงตามมาตราแล้วยังมีตัวอื่นเพิ่มเติมอีกนะคะ ตัวอย่างเช่นนะคะครูจะยกตัวอย่างเนาะ ตัวอย่างคำที่เป็นมาตราตัวสะกดที่มัน มีมากกว่า1หรือว่าไม่ตรงตามมาตราเช่น มาตราแม่กลนะคะ แม่กล นอกจากมีนอหนูแล้วนะคะ เราจะมีตัวนอเนนเพิ่มอีกนะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างเนาะ แล้วก็จะมีตัวอื่นๆอีกนะคะ อย่างเช่น แม่กกนะคะ ก็จะมีขอไข่เพิ่มอีกนะคะ ค่ะ จากที่ครูยกตัวอย่างไปแล้วเนาะ ดังนั้นที่ครูยกตัวอย่างไปเป็นแค่บางส่วนนะคะ ให้นักเรียนเห็นความแตกต่างเนาะว่า อันที่ตรงตามมาตราเป็นยังไงนะคะ แล้วก็แบบที่มีตัวสะกดมากกว่า1เป็นอย่างไรนะคะ แต่นักเรียนยังไม่ต้องไปเครียดหรือว่าซีเรียสกับเรื่องของมาตราตัวสะกดที่ไม่ตรงตามมาตรานะคะ เพราะว่าเดี๋ยวต่อจากนี้นะคะ ครูจะทำการ ขึ้นเรื่องใหม่นะคะ ในเรื่องของมาตราตัวสะกดที่ไม่ตรงตามมาตรานั่นเองนะคะ แต่ตอนนี้เรามาดูแบบฝึกกันนะคะ ก็คือการบ้านของเราวันนี้นะคะ ก็คือหน้าที่ 31 และ 32 นั่นเองนะคะ ก็คือให้นักเรียนนะคะ อันดับแรกเลยก็คือดูจากที่หน้า 31 ก่อนนะคะ ก็คือเติมคำในมาตราแม่เกิลนะคะ ลงในช่องว่างนี้เนาะ อันนี้นักเรียนน่าจะรู้อยู่แล้วนะคะ เพราะว่าเราทำมาหลายมาตราแล้วเนาะ ต่อไปข้อที่ 6 ใหญ่ของเรานะคะ ก็คือให้นักเรียนนำคำที่เขากำหนดให้ตรงนี้นะคะ ไปเติมลงในช่องว่างนะคะ ให้มีความสมบูรณ์แล้วก็สอดคล้องเป็นเรื่องราวเดียวกันนั่นเอง อันนี้ง่ายมากนะคะ ต่อไปข้อที่ 7 นะคะ อันนี้ก็ง่ายเหมือนกันนะคะ ก็คือการคัดลายมือตัวบรรจงเต็มบรรทัดนะคะ ก็คือให้นักเรียนเลือกคำศัพท์นะคะ จากหน่วยการเรียนรู้นี้เลยนะคะจำนวน 5 คำมาคัดลงตรงนี้นะคะ เลือกมา 1 คำ อันนี้ก็คัดคำเดียวกัน 2 คำ คำเดียวกัน 2 คำนะคะ ก็คือนักเรียนสามารถเลือกคำศัพท์จากตรงไหนก็ได้ หรือจากตรงนี้ก็ได้นะคะ หรือว่าจะจากแบบฝึกที่เราทำก่อนหน้านี้ก็ได้นะคะ เอามาคัดลงให้ครบ 5 ข้อนะคะ ซึ่ง 1 ข้อคัดคำละ 2 รอบนั่นเองนะคะ และต่อไปก็คือให้นักเรียนสรุปผลความรู้นะคะ ด้วยกันบอกว่ามาตราตัวสะกดที่มีตัวสะกดเพียงตัวเดียวมีกี่มาตรา ครูบอกไปแล้วเนาะมีกี่มาตราที่เราพูดกันต้นคลิปนะคะ มีกี่มาตรา และมีมาตราอะไรบ้าง เขียนลงไปนะคะ เขียนตรงนี้ และมาตราตัวเนี้ยที่นักเรียนพูดถึงมันมีตัวสะกดคือตัวอะไรนะคะ หรือว่าตัวท้ายมันนั่นแหละนะคะ พยัญชนะตัวท้ายคือตัวอะไรนะคะ ง่ายมาก ถ้านักเรียนตั้งใจฟังตอนต้นคลิป นักเรียนจะสามารถทำอันนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าใคร จำไม่ได้นะคะ สามารถเปิดคลิปวิดีโอครูวนฟังสักรอบ 2 รอบ 3 รอบก็ได้นะคะ เพราะการเรียนรู้ของเราเป็นคลิปวิดีโอเนาะนักเรียนสามารถย้อนดูกี่ครั้งก็ได้นะคะ หรือวันไหนนักเรียนอยากจะมาทบทวนความรู้ก็สามารถจะมาย้อนดูคลิปวิดีโอของครูได้นะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วเนาะอันดับแรกเลยเมื่อทำแบบฝึกแล้วนะคะ อย่าลืมนะคะ ถ่ายรูปส่งงานมาให้ครูนะคะ และการส่งงานนะคะ อย่าลืมว่าจะต้องส่งชื่อชั้นเลขที่มาด้วยเสมอเลยนะคะ และเน้นย้ำให้นักเรียนส่งงานครบกันทุกคนเลยนะคะ เพราะครูจะทำการเช็คชื่อเนาะว่านักเรียนคนไหนเรียนออนไลน์บ้างนะคะ และคนไหนส่งงานออนไลน์ครูบ้างเนาะเพราะว่านักเรียนหลายคนนะคะ ก็ไม่ได้เข้าเรียนออนไลน์ หรือบางคนเรียนออนไลน์ก็จริง แต่ว่าหนูลืมถ่ายรูปส่งครูนะคะ เพราะว่าเพื่อให้ความที่นักเรียนเรียนรู้แล้วนะคะ และเกิดความเข้าใจนะคะ นักเรียนต้องส่งแบบฝึกครูก่อนนะคะ แล้วครูจะได้ให้คำแนะนำแก้ไขแบบฝึกของนักเรียน และนักเรียนจะได้เกิดความเข้าใจมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากเนาะถ้านักเรียนคนไหนมีข้อสงสัยอะไรนะคะ สามารถทักมาสอบถามนะคะ ในไลน์ส่วนตัวของครูเท่านั้นนะคะ เราจะไม่คุยกันในไลน์กลุ่มเนาะเพราะว่าจะเป็นการรบกวนเพื่อนแล้วก็ผู้ปกครองท่านอื่นๆนั่นเองนะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ